สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมต่อจาก Hello Tokky นะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาแยกนะครับตัวต้น Burle marx นะครับแต่เป็นตัว Compact นะถ้าใครติดตามผมมาสักระยะหนึ่งเนี่ยผมซื้อต้นนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วน่าจะกลางๆปีนะครับซื้อมาตอนนั้นมีแค่ห้าใบอันนี้คือฟอร์มปัจจุบันของเขานะครับก็มีหลุดเขียวบ้างนะครับ แต่ในเขียวก็จะมีความด่างนิดๆนะครับ แล้วก็ผมเปลี่ยนสถานที่ตั้งเนาะผมไปตั้งไว้ในสแลนแล้วก็มีโดนแดดเนี่ยใบที่แก่เนี่ยเขาจะออกเป็นด่างขาวไปเลยนะครับแล้วก็ส่วนข้อตาเนี่ยก็ออกเยอะมากนะครับแล้วก็จะทำการเปลี่ยนกระถางให้เขาด้วยอันนี้ใช้กระถางหกนิ้วนะครับ รู้สึกว่าเขาแน่นแล้วนะครับกอเขาใหญ่แล้วด้วยเทียบกับมือนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดแต่งกันเนาะว่าอันไหนเดี๋ยวเอาออกมาชำแบ่งไว้นะครับจะได้มีหลายๆต้นนะครับก็เดี๋ยวในตัวที่ตัดออกมาก็เดี๋ยวจะแช่น้ำยาไว้นะครับอันนี้ก็จะมีมีน้ำเปล่าหนึ่งแก้วนะครับแล้วก็มีตัวน้ำยาเร่งรากนะครับจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับใส่ไอ้นี่ไปไม่ต้องเยอะนะครับนิดเดียวพอนะครับเนี่ยแค่นี้พอ อันนี้ผมจะใส่ตัวกันลานะครับอันนี้เป็นของแคคตัสที่ซื้อมาเพาะเมล็ดนะครับนานแล้วนะครับ ยังใช้ไม่หมดเลยนะครับ อันนี้เตรียมไว้ก่อนนะครับ คนให้มันเข้ากัน โอเคส่วนต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเนาะผมไล่ข้อด่างไม่เป็นนะแต่ผมรู้แค่ว่าใบยอดที่ด่างเนี่ยอยู่ก้านไหนนะครับผมจะตัดก้านนั้นก็ใช้มีดนะครับมีดอะไรก็ได้นะครับคมๆนะแล้วก็ ฉีดตัวแอลกอฮอล์เข้าไปที่มีดด้วยนะครับเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อนะ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มไล่ตัดกันเนาะ อันนี้ ข้อแรกนะครับนี่ด่างสวยมากนะครับพอตัดเสร็จก็แช่น้ำยาไปเลยนะครับผมจะไม่เน้นใช้พวกปูนแดงนะครับด้วยความขี้เกียจนะครับก็เลยไม่ได้ใช้แช่น้ำยาไปแบบนี้เลยนะครับหนึ่งอันแล้วเนาะ ต่อไปนะครับตัวที่เป็นใบเก่าแบบนี้ก็ตัดทิ้งเลยนะครับไม่ต้องไปเสียดายนะครับอันนี้ผมไม่ค่อยได้ดูแลเขานะเพราะว่าไปเน้นพวกโคโลซะมากในช่วงนี้นะครับ อันนี้คืออันที่สองนะครับก็จะติดเผือกเยอะนิดนึงนะครับ แต่ก็น่าจะด่างแหละนะครับเพราะว่าเขาบอกให้ดูที่ก้านใช่ไหมก้านมันด่างมันก็จะด่างนะครับประมาณนั้นนะ อันนี้อันที่สองนะครับ ตัดไปโดนใบซะแล้วนะครับหนึ่งใบแต่ไม่เป็นไรช่างมันนะครับ โอเคต่อไปก็ตัดเป็นยอดต่อไปยอดที่สามนะครับ ยอดที่สามเดี๋ยวตัดแบบตัดกิ่งใหญ่เลยดีกว่าเนาะ แล้วเดี๋ยวเอามาแบ่งนะครับเขาจะได้ เพราะว่าลำต้นเขาเล็กนะฮะเนี่ยลำต้นเขาอะเล็กใช่ไหมครับยืดขึ้นไปนะครับแต่เขาไปแตกพุ่มแตกกอข้างบนมันเลยทำให้เขาไม่เป็นทรงไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราตัดข้างบนด้วยนะครับเดี๋ยวตัดตัดกิ่งนี้มาเลยเดี๋ยวค่อยมาแยกกันอีกทีนะครับ นี่นะครับ อันนี้กิ่งใหญ่หน่อยนะครับใบเบยผม <laughs> ตัดโดนใบเละหมดเลยนะครับโอเคอันนี้กิ่งใหญ่หน่อย พวก ใบเผือกนี่เดี๋ยวตัดทิ้งให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าเลี้ยงไปก็ไม่มีประโยชน์นะ โอเค โอ้กว่าจะตัดได้นะครับอันนี้ยอด <laughs> ยอดใหญ่เลยนะครับตัดออกมาเลยเนาะ โอเคอันนี้เหลือตัวต้นต้นตอเขาไว้นะครับประมาณนี้นะ เดี๋ยวตัวใบไหนที่มันเผือกมาอะไรก็ตัดทิ้งไปนะครับให้เขา เจริญเติบโตแต่จริงๆอ่ะใบเผือกอ่ะ เนี่ยดูดูอย่างต้นของผมนะครับ อันนี้เผือกใช่ไหม แต่หลังหลังจากเผือกเนี่ยใบที่ออกมาจากก้านเผือกอ่ะมันด่างนะครับ เพราะนั้นบางทีเราไม่ต้องไปคอยตัดคอยระแวงมันนะครับเดี๋ยวพอเขาถึงเวลาที่เขาเนี่ยเขาก็จะตายไปเองแบบนี้นะครับใบเผือกนะครับ ก็บางทีก็ปล่อยไว้ก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากแต่งก็แต่งไป แต่ผมไม่ค่อยได้มีเวลาตัดแต่งใบเผือกสักเท่าไหร่นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเหลือไม้ตอไว้แบบนี้นะครับ อันนี้ใบที่ตัดโดนเสียนะครับ โอเคอันนี้ยอดนะครับเดี๋ยวเราตัดกันเนาะก็จะได้กี่ก้านกี่กิ่งกันนะครับ เดี๋ยวนี้ยอดยอดนี้จะเก็บไว้แบบนี้เลยนะครับยอดใหญ่นะเดี๋ยวเราปลูกลงไปสักประมาณแค่นี้เลยเนาะ โอเคอ่ะ ต่อไปก็เป็นการ แช่น้ำยานะครับแช่น้ำยาทิ้งไว้สัก อ่ายี่สิบนาทีนะครับครึ่งชั่วโมง สิบห้านาทีอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าใครสะดวกแช่กี่นาทีอะไรไงนะครับเดี๋ยวเราแช่น้ำยา เร่งรากกับน้ำยาอันนี้กันราไว้ก่อนเนาะแบบนี้นะฮะ ในระหว่างที่เรารอก้านนะครับที่ไปแช่น้ำนะเราก็จะมาผสมวัสดุชำกันนะครับวัสดุชำก็จะมีพีชมอสเพอร์ไลท์แล้วก็จะมีมะพร้าวสับนะครับมะพร้าวสับเนี่ยไว้รองก้นกระถางนะครับส่วนอันนี้เป็นวัสดุชำก็ใช้พีชมอสล้วนมันก็สะอาดนะครับเดี๋ยวเราใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งกันเลยนะครับ เพอร์ไลท์นะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ฝุ่นจะเยอะนิดนึงนะครับใช้น้ำฉีดช่วยนะครับ โอเคแล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ โอเค อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเรารอตัวแช่น้ำยาอีกสัก สิบนาทีแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาปลูกกันนะครับ อ่าโอเคครับผมตอนนี้เวลาก็ผ่านมาสัก ระยะหนึ่งแล้วนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับที่ผม แช่น้ำยาไว้เนาะ ก็ต้นแม่นะครับต้นแม่ก็ จะเป็นแบบนี้ละนะครับ ก็เดี๋ยวไปวางไว้ที่เดิมตอนแรกก็จะเปลี่ยนกระถางต้นแม่นะครับแต่เดี๋ยวดูแล้วก็ เหลือใบไม่เท่าไหร่ละ นะครับเอาไว้เหมือนเดิม อ่าโอเคเราเริ่มกันเลยเนาะ เดี๋ยวลองเทียบกระถางก่อนนะว่าใส่ได้ปะ อ่าโอเคกระถางสี่นิ้วก็พอนะครับด้านล่างสุดก็ลองเป็น มะพร้าวสับนะครับสักประมาณ นิดเดียวพอนะครับไม่ต้องเยอะนะ เพราะว่าอันนี้เราจะต้องการจะ ล่อรากของเขานะครับรากของเขานะก็เดี๋ยวเราฝังเข้าไป สักประมาณ นิ้วนึงเลยเนาะ สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับตัว สารกำจัดแมลงในดินนะครับสตาร์เคิลจีนะ ใส่ไปด้วยนะครับทุกครั้งนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ กดให้แน่นประมาณนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพีชมอสเนี่ยมันยุบตัวง่ายนะครับแต่มันจะเก็บความชื้นได้ดีนะครับก็ ประมาณนี้นะอ่าเดี๋ยวเราทำต่อกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ อ่าอันนี้เราก็ชำเสร็จเรียบร้อยหมดนะครับ ก็จัดวางไว้ในที่ร่มนะครับ อันนี้ร่มนะ นะก็จะมีแสงลอดผ่านทางตะข่ายด้านนอกมานะครับ ในช่วงเย็นเนี่ยแสงอาจจะสาดส่องเข้ามาหน่อย แต่ผมก็ มีสแลนนะครับ ช่วยพรางแสงไว้ละ นะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็ใช้เป็น ตัวกระบอกฉีดน้ำแล้วก็เอาน้ำตัวนี้นะครับ น้ำยาเร่งรากกับตัวฆ่าราเนี่ยผสมลงไปในน้ำด้วยนะครับ ในน้ำที่เราฉีดต้นไม้ครั้งแรกนะครับ แล้วเราก็ฉีดเลยนะครับ ฉีดล้างใบด้วยอะไรด้วยนะครับ เพราะว่ามียา ฆ่าเชื้อราอยู่นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของ อ่าพวกเชื้อโรคเชื้อราอะไรพวกนี้นะครับ ที่จะเข้ามา ทำร้ายต้นไม้ในช่วงปักชำนะครับ มันจะอ่อนแอนะ อันนี้ไม่อบนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาไว้แบบนี้เลยนะครับ น่าจะมีสัก หนึ่งเดือนนะครับ ประมาณนี้นะ กว่าเขาจะ สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ พีชมอสก็ช่วยในการ เก็บความชื้นได้ดีนะครับ เพอร์ไลท์ก็ช่วยให้โปร่งนะครับ ให้มันมีอากาศแล้วก็รากเนี่ยมันจะได้ เกิดแล้วก็มีแทรกซึมได้ง่ายอะพูดง่ายๆไอ้ที่มันเหี่ยวๆนี่ไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวพอเขาตั้งตัวได้เขาสามารถดูดซึมน้ำได้แล้วได้เดี๋ยวเขาก็ฟื้น แต่ขออย่างเดียวอย่าให้โดนแสงโดยตรงนะครับ มันจะทำให้เขาอาจจะช็อกแล้วก็เสียไปเลยก็ได้นะรดให้ชุ่มเลยนะครับ ครั้งแรกนะครับ ให้พีชมอสมันอมน้ำไปเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พยายามอย่าให้หน้าดินแห้งนะครับ สังเกตดูนะครับว่ามันมีใบเผือกเนี่ยที่มันเน่ามันเสียไหมก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอเขาแทงหน่อขึ้นมานะครับ อันนี้ผมกบตัวโคนต้นเนี่ยลงไปค่อนข้างลึกนะครับ อาจจะใช้เวลาแทงช้ากว่าปกตินะครับ กว่าตัวที่ยกยอดแบบนี้นะครับ ตัวยกยอดเนี่ยจะไปไวกว่า นะครับ พวกตัวตัดวางข้อนี้อาจจะช้านิดนึงอ่ะโอเค อันนี้ก็หนึ่งวิธีนะครับ ไม้อาจจะออกมานอกกระแสแล้วนะครับ ตัว Burle marx compact นะครับ แต่ก็ยังมีความสวยงามในตัวอยู่นะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ เดี๋ยวยังไงจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ชื่นชอบนะครับ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝาก Subscribe ช่อง Hello Tokky ไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม